สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวและก็แม่นยำมากขึ้นสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าการอ่านไพ่พยากรณ์ครั้งนี้เป็นการอ่านให้ไพ่ให้แบบพื้นฐานโดยรวมให้กับชาวราศีกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับบุคคลนะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงดวงโดยรวมของชาวราศีกรกฎไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนสิงหาคมไพ่ใบแรกของตัวคุณนั้นได้ Four of Swords เกิดขึ้น Four of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการหยุดนิ่งหรือการทำสมาธิยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงกับในลักษณะของตัวตนของตัวคุณมากสักเท่าไหร่อาจจะใช้เวลาของการหยุดนิ่งแล้วก็รอคอยทุกสิ่งทุกอย่างบางคนอาจจะรอคอยในลักษณะของการเงินบางคนอาจจะรอคอยในลักษณะของการเรียนต่อการศึกษาต่อบางคนอาจจะรอคอยในลักษณะของตำแหน่งชื่อเสียงการงานบางคนอาจจะรอคอยในลักษณะของการงานที่จะไปสมัครใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าทั้งหมดมันอาจจะมีความหยุดนิ่งแล้วก็เงียบไปชั่วขณะหนึ่งเหมือนกันเนื่องจากอิทธิพลของ Four of Swords คือเราคงต้องทำสมาธิแล้วก็พยายามตั้งใจกับในเรื่องของการที่จะต้อง เตรียมใจกับการทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไพ่ Four of Swords ยังมีข้อดีตรงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราตรึกตรองไตร่ตรองดีแล้วเราสามารถที่จะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเราก็คงต้องรอคอยในเรื่องของสิ่งต่างๆนั่นแหละเงื่อนไขข้อดีก็คือต้องรอคอยแต่ ผลที่เรารอคอยนั้นมีโอกาสเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าเรามีสติกับการตั้งมั่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกราศีกรกฎลัคนากรกฎก็พยายามหยุดนิ่งแล้วก็ อยู่กับตัวเองมากๆแล้วคุณจะเจอหนทางแสงสว่างที่ดีกับชีวิตของตัวคุณเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูอิทธิพลของลักษณะของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานเนี่ยใครที่รอคอยในเรื่องของการงานจาก Four of Swords เนี่ยมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีเกณฑ์ของการงานเข้ามา นะครับ ถามว่าได้การงานใหม่นะมีโอกาสที่จะเป็นในสิ่งที่ดีไหม มีโอกาสที่จะมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจรายได้สิ่งต่างๆของตัวคุณเองเพิ่มเติมมากขึ้น หรือบางคนอาจจะแตกแขนงกับในเรื่องของการที่จะไปศึกษาต่อก็ได้ หรือใครจะลงทุนเพิ่มเติมก็มีโอกาสที่จะมีทิศทางนั้น มีโอกาสเป็นไปในทิศทางที่ดี ใครที่ทำงานรอโปรเจกต์งานใหม่หรือรองานใหม่ที่อยากจะไปทำที่ใหม่เนี่ย เพราะว่าบางทีแล้วคุณอาจจะตัดสินใจของการออกจากงานไปนะครับ เพราะว่ามี Eight of Cups เกิดขึ้น คือการที่คุณนั้นตัดสินใจที่จะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะเหมือนกับไปตายเอาดาบหน้าก็ได้สำหรับบางคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการงานที่หยุดนิ่ง หรือไม่มีการพัฒนาในเรื่องของการงาน ก็อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ควรที่จะแบกภาระอยู่ต่อไป เราควรที่จะเปลี่ยนงาน ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมล่ะ ก็มีโอกาสเปลี่ยนได้แหละนะครับ ก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะออกจากงาน แล้วก็เริ่มต้นงานใหม่อย่างที่บอกไปจากสามไม้ ใครที่รองานเนี่ยมีโอกาสจะได้งานใหม่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ลักษณะของเงินกู้ด้วย ถ้าเกิดใครรอเงินกู้ ก็มีไพ่ Seven of Seven of Pentacles นะครับ คือเงินกู้ เนี่ยแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะมีการงานสานสัมพันธ์กับเงินรวมกันแล้วก็แปลว่าคุณมีโอกาสได้เงินเข้ามาหมุนกับในเรื่องของธุรกิจเพิ่มเติมนะครับ อาจจะได้รับอนุมัติสินเชื่อได้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันต่างๆ เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเป็นอริกับดวงชะตาและอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตรด้วย เพราะว่าอิทธิพลของดาว พฤหัสกับดาวเสาร์กุมกันอยู่ในเดือนอริแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้การเปลี่ยนแปลงกับในเรื่องของการงานหรือลักษณะของการแก้ไขปัญหา รวมไปถึงในเรื่องของการเงิน คุณก็จะได้เงิน ในลักษณะของเงินกู้นั่นเอง หรือเงินที่เป็นอริกับในเรื่องของการงานได้ผลประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ใครที่เป็นคนแก้ไขการงานเนี่ยหมายถึงว่าที่ปรึกษาจะได้เงินดีนะครับ หรือเครดิตสินเชื่อต่างๆเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้สิ่งเหล่านี้ที่ดีจาก Seven of Pentacles นั่นเอง การเงินของตัวคุณก็ยังมีโอกาสที่ยังขยับขยาย แล้วก็ค่อยๆมีความมั่นคงมากขึ้น อิทธิพลของการเงินของชาวราศีกรกฎคือดาวอาทิตย์โคจรในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั้นโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตร ทำให้การเงินนั้นมีความมั่นคงในช่วงของประมาณครึ่งเดือนสิงหาคมไปแล้ว ช่วงต้นเดือนนะครับก็อาจจะมีลักษณะของสิ่งที่กำลังเติบโตที่ดี อย่างที่บอกว่าต้องรอคอยนิดนึงเพราะดาวอาทิตย์นั้นคือดาวการเงินเป็นมหาจักรกุมลัคนาจึงสามารถได้เงินกู้นะครับ แล้วการเงินของคุณก็จะมาต่อยอดที่ดีเป็นเกษตรอยู่ในเรือนราศี สิงห์ในช่วงของกลางเดือนไปแล้วนะครับ ดังนั้นการงานกับการเงินก็จะสัมพันธ์กันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จได้นะครับ แต่ว่าการงานเนี่ยอาจจะมีการหยุดนิ่งอยู่ในช่วงระยะหนึ่งอย่างที่บอกว่าดาวอังคารโคจรพักองศา จึงทำให้การงานของตัวคุณนั้นติดขัดแล้วก็สะดุดไปบ้าง แต่ก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับ อยู่ภพเรือนสุภะนั่นเอง ดังนั้นก็จะมีประสบความสำเร็จในเรื่องของเอ่อการงานที่มีการต่อยอดกันไปที่ดี เพราะว่าดาวสุภะเนี่ยแปลว่าการเจริญเติบโต แล้วก็การแตกสาขาการขยับขยายที่ดีจากไพ่สามไม้นั่นเองอย่างที่บอกกล่าวไปข้างต้นนะครับ ดังนั้นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎการเงินดี การงานอาจจะชะลอตัวนิดนึง แล้วก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของการงาน เพิ่มศักยภาพเพิ่มเติมมากขึ้น ปัญหาอุปสรรคสิ่งใด คุณมีปัญหาคุณจะสามารถแก้ไขได้จากไพ่ The Magician เพราะว่าอิทธิพลของดาวอลิคือดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นเกษตรนะครับ เกษตรหมายถึงความมั่นคงหมายถึงการแก้ไขปัญหานั้นได้ The Magician ก็คือจอมขมังเวทที่สามารถที่จะเหมือนกับ เรียกว่าอย่างหลูฟ้าดินหรือการแก้ไขปัญหาอุปสรรคปัญหาสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ใครที่ไม่มีงานก็จะได้งานทำ และมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์ มีโอกาสเดินทางไกล บางคนอาจจะเดินทางในลักษณะของ การงานนะครับ ติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือบางคนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ ถ้าเกิดอยู่ในภาวะของการเปิด ของโรคระบาดนั้นคลี่คลายไปแล้ว ก็สามารถที่จะเดินทางไปต่างประเทศ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ แปลว่าติดต่อกับคนต่างชาติ หรือเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นไปได้ เพราะมีไพ่ The Chariot บางคนอาจจะมีการย้ายถิ่นฐานที่อยู่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อืม ประมาณนี้เหมือนกัน ทีนี้การเงินของตัวคุณนะครับ อย่างที่บอกว่าจะมีการได้เงินสิ่งต่างๆ เงินกู้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันต่างๆ แล้วก็เงินสินทรัพย์ในเรื่องของการกู้เงินเนี่ยยังมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีการพัฒนาไปจนถึงคิงเหรียญเลยทีเดียว คิงเหรียญเนี่ยหมายความว่าการเงินจะมีการเจริญเติบโตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจ แล้วก็มีโอกาสเจริญเติบโตทำให้การเงินของคุณนั้นมีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่งคั่งขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ หรือสเต็ปหนึ่ง หรือใครที่มีการเงินนั้นรอคอยกับในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ต่างๆ คุณก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความมั่นคงกับการเงินเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยเช่นกัน ทีนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์กันบ้าง อิทธิพลความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎอาจจะมีความหยุดนิ่งไปบ้าง เนื่องจากมี Four of Swords เกิดขึ้น Four of Swords คือไพ่ของการหยุดนิ่ง หรืออาจจะต้องห่างกันชั่วคราวนะครับ แล้วก็อาจจะต้องดูให้ดีก่อนการคิดการตัดสินใจ เนื่องจากมี Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของขโมย จริงๆมันแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในลักษณะของความรักที่อาจจะยังไม่ชัดเจน หรือความรักที่อาจจะยังเงียบแล้วก็ไม่มีสถานะ หรืออาจจะมีความรักที่อาจจะแบบว่าคุยคุยกันมานาน แต่ว่าไม่ได้คอมมิตสักที หรือสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะตอบตกลงกับตัวคุณ แต่เขายังไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่มันอาจจะ ต้องใช้เวลานิดนึงแหละ เพราะว่าตัวตนของตัวคุณได้สี่ดาบ อะไรก็ต้องรอคอยไปก่อน แต่การรอคอยของตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถึงแม้มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา แต่คุณสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขตรงนี้ได้จากไพ่ The Magician นะครับ อะไรที่ติดขัดสะดุดคุณจะสามารถแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนกับว่าคุณรอคอยคอมมิตใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าเขาจะเคลียร์ ปัญหาหรือเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวคุณ ก็มีโอกาสที่จะมีการเคลียร์ได้ แต่ไม่ทุกคนนะครับ ฟังไว้ก่อนว่าไม่ทุกคนนะ แต่มีโอกาสที่เขาจะเคลียร์ปัญหาให้กับตัวคุณได้ เนื่องจากมีไพ่ The Magician เกิดขึ้น การเคลียร์การแก้ไขปัญหาของตัวคุณนั้น จะนำมาซึ่ง commit เนื่องจากมีไพ่ The Empress เกิดขึ้นด้วย แสดงว่า ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนั้นมีโอกาสจะได้ commit แก้ไขปัญหา หรือมีโอกาสที่จะกลับมาของคู่ครองคนรักก็ได้ เพราะเขาอาจจะเดินจากเราไปในอดีตที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่เดินออกไปจากเขา และเราก็รอคอยอยู่จากสามไม้ และก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาจากไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ The Empress แปลว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณ และมีโอกาสมาให้คอมเมนต์กับตัวคุณด้วยนะครับ แล้วก็ในช่วงของเดือนนี้คนที่อาจจะกลับมาหรือมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณนั้น มีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำก็คือราชินีถือถ้วย มีโอกาสเป็นคนที่อายุมากกว่าก็คือราศี ธาตุน้ำคือกรกฎพิจิกมีน ก็เป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณนะครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นคนธาตุดิน คือราศีพฤษภกันมังกร ก็จะเป็นราศีธาตุดินที่เป็นคนอายุมากกว่าเช่นกัน และมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นสิ่งเหล่านี้ก็จะแก้ไขปัญหาแล้วก็คลี่คลายและมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเป็นราศีธาตุดินและธาตุน้ำอย่างที่บอกไป หรือมีโอกาสเคลียร์ได้กับคนสองราศีธาตุนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูไพ่สรุปกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ขอไพ่ สรุปสามใบให้กับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎด้วยนะครับ ราชินีถือถ้วยปรากฏอีกหนึ่ง Temperance แล้วก็หกดาบจริงๆด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่หยุดนิ่งไป คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรัก มีไพ่สรุปออกมาเป็นไพ่ Six of Swords เกิดขึ้น Four of Swords กับ Six of Swords เนี่ยเป็นไพ่ต่อกัน สี่ดาบคือการหยุดนิ่ง และหกดาบก็จะมีในลักษณะของการเคลื่อนตัวแบบช้าๆ อะไรที่มันมีความไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นความหวังที่ไม่โอเคเนี่ยมีโอกาสที่จะค่อยๆคลี่คลายไปทิศทางที่ดี แต่เขาบอกว่าอยากให้คุณอดทนอดกลั้นกับในเรื่องของราชินีถือถ้วยปรากฏสองใบ แปลว่าคุณจะได้ติดต่อกับคนธาตุน้ำนั่นแหละ แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะรอคอย แล้วสิ่งที่คุณรอคอยอาจจะมีความวิตกความกังวลความเซนซิทีฟความคิดมากอยู่บ้าง แต่ถ้าเราพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับ แล้วก็พยายามเอาอกเอาใจกับเขาหน่อยเนี่ย มีโอกาสที่เขานั้นจะกลับมา หรือมีโอกาสที่เขาจะให้คอมมิตกับตัวคุณ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ลักษณะของราชินีถือถ้วยในลักษณะของด้านลบ คิดมาก หวาดระแวง จุกจิก จู้จี้ อันเนี้ยจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนั้นไม่โอเคนะครับ ดังนั้นใครที่อยากได้คอมเมนต์ที่ดีหรือการเจือจางสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่คุณนั้นแทบจะไม่ต้องทำอะไรมากเลย แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสที่จะ เคลียร์ปัญหาได้เร็วนะครับ หรือทำให้เขานั้นเคลียร์ปัญหาได้เร็ว เราก็จะมีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักเช่นกัน การกลับมาของเขาอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง หกดาบคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มีโอกาสที่จะกลับมาจากไพ่ The Magician คือการ เอ่อ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหา แล้วก็ไพ่ The Temperance คือการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นอุปสรรคปัญหาต่างๆจะถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลง แล้วก็กลับมาเป็นในทิศทางที่ดีได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็พยายามฟื้นฟูจิตใจของตัวคุณเองให้ดี แล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วคุณก็จะมีคุณสมบัติของดาวจันทร์คือดาวประจำตัวที่ดี ก็คล้ายๆควีนถือถ้วยในลักษณะของสิ่งที่ดีด้วย ดังนั้นคุณก็จะได้คอมเมนต์ความรักความสุขความหวังที่จะมาเต็มๆกับตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ